วันนี้เราตั้งใจที่เราจะทำในเรื่องนี้นะครับคือการส่งมอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชนครับ สำหรับการแจกจ่ายหรือส่งมอบให้กับประชาชนเนี่ยนะครับเราหารือกันแล้วครับว่า เราควรจะต้องเอาปัจจัยหลักๆ สามสี่ เรื่องมาเป็นตัวตั้งนะครับอาทิเช่นจะต้องส่งถึงมือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริง นะครับ ไม่เป็นภาระ ต่อพี่น้องประชาชนที่ต้องมาเดินทางมารับ นะครับต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ก็ไม่ควรจะทำแบบนั้น นะครับประการที่สามก็คือเราอยู่ในสภาวะ ที่ ยังต้องระมัดระวัง เรื่องการแพร่ระบาดของโควิดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าส่งมอบแล้วมารวมตัวกันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังหรืออาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นในสามเรื่องสี่เรื่องเนี่ยผมก็เลย หาได้หาทางนะครับและพูดคุยก็บังเอิญทราบว่ากองทัพบกมีโครงการแบบนี้อยู่ นะครับผมก็ได้ ได้โทรศัพท์ไป หาท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศด้วยตัวเองเลยนะครับว่าท่านมีโครงการนี้อยู่แล้วใช่ไหมท่านก็ยืนยันว่าท่านมีโครงการนี้อยู่เราก็เลยทำโครงการร่วมกันครับ ทางกองทัพบกโดยหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยก็เป็นผู้ลำเลียงสิ่งของทั้งหมดเนี้ย ส่งมอบถึงมือประชาชนนะครับตาม เจตนารมณ์ที่เราตั้งไว้ สามสี่ ข้อที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับ
ตามนโยบายที่ผู้บัญชาการทหารบกนะครับได้มอบหมายให้หน่วยในกองทัพบกไปดำเนินการ หลักๆก็คือว่ากองทัพบกต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ในทุกโอกาส นะครับและใน การดำเนินการ ในครั้งนี้นะครับที่ทาง ท่านประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภานะครับและคณะนะครับได้ มามอบนะครับข้าวสาร ถุงละห้ากิโลกรัมนะครับจำนวน แปดพัน ถุงแล้วก็อาหารแห้งจำนวนหนึ่ง โดยในการดำเนินการนะครับหน่วยได้ใช้โครงการ Army Delivery นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสี่นโยบายที่ท่านผู้บัญชาการนะครับได้ให้หน่วยในกองทัพบกได้ดำเนินการ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็ตรง กับท่านประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์นะครับก็คือในช่วงนี้ทุกคนคงเข้าใจว่าอยู่ในช่วงของการ แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในการที่มารวมกลุ่มกันหรือให้ชาวบ้านมารวมกันเพื่อที่จะรับสิ่งของเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการของเราเนี่ยนะครับก็จะนำสิ่งของที่ได้รับมานะครับโดยเป็นตัวแทนเนี่ย นำใส่ กล่องนะครับกล่องหีบเหล็กเนี่ยนะครับแล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ที่รับความเดือดร้อนจริงๆนะครับ ซึ่งในหน่วยบัญชาการป้องกันอากาศกองทัพบกเองเนี่ยมีหน่วยขึ้นตรงอยู่ หลายๆจังหวัดในพื้นที่นะครับก็สามารถที่จะ แจกจ่ายให้กับกำลังพลที่มีความเดือดร้อนและมีความยากจน เพราะบางคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะผ่อนปลนถึงระยะที่สองแล้วแต่การทำมาหากินอะไรต่างๆก็อาจจะเพิ่งเริ่ม ก็อาจจะว่าในช่วงที่เขาเพิ่งเริ่มดำเนินการเนี่ยเขาก็จะมีข้าวสารที่อาจจะหุงกินได้เป็นอาทิตย์นะครับ